เบอร์สี่เบอร์สี่ขึ้นรถ ชื่อหยังก่อนปอมปะปอมปอมขึ้นรถ
ปอม ปอมแปมปอมแปมโอ้โหแค่ชื่อก็จำไม่ได้มึงนี่
โอเค อืม
ตัวหาถุงปุ๋ยไม่ดูกระเป๋าเต็ม
มาไม่ดอย
ไปคอนปะไปคอนปะ
ไปเปล่าพี่มาขับมา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว อ๋ออยาก
ไปตอบมาขับ
ได้กระสุนเขียวอ่ะตัว
มา
มันมีรอยกลัวนึง
มาแบ่งกับผมก่อนได้มา
ไปบอก
อืมอืม
มินิผมเหลืออีกตัวเดียวพี่ยิงไม่ได้สักที
เอากระสุนก่อนนะ
ใช่พี่อยู่ไหน
เพื่อสัปดาห์ที่8อ่ะ
นี่เอา อืม
เฮ้ยพี่วับ
เนื้อไปหาที่คอนก็ได้ไม่มีตัวหรอก
แลกกัน
เดี๋ยวพี่จะพูดแบบหวานๆเลยนะเดี๋ยวจะพูดแบบเมื่อไรไปเจอกันเดี๋ยวจะนี่ปอมแปมมานี่มานี่เดี๋ยวพี่แบกเองเงี้ยเออประมาณนี้ มาใกล้ๆพี่นี่มาใกล้ๆพี่นี่เออโอ้ซ้อมไว้ซ้อมไว้
อืม อืม
ซ้อมไว้พี่ซ้อมไว้
อ้าวหลุดแล้ว
ดูคน
เขาหลุดเขาหลุด
ไปแล้ว
เขาเข้ารุ่น
อืม
หัวตีกระบาลนะมั้ง
อืม
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวว่าฟืนเด้
จม
อืม
ควรน้องแม่นบ่เว้าพื้นน้องแม่นบ่
ว่าฟืนแล้วรุดปุ๊บว่าฟืนปั๊บแล้วลอกเบื้องแล้ว
อืม อืม
บอกว่า
เออบ่ได้บ่ได้
เฮ้ยมีรถชนอยู่คันหนึ่ง
รุด
รถมาชนโกดังคันหนึ่ง
กระดังไหนวะกระดังไหนวะ
นี่นี่นี่
เจอกันมื้อ เดียวมันสิเว้ากวนแหละ
Vehicle.
จมกวนมาบ่ได้บ่ได้คบบ่ได้
วะ
ลบเพื่อน
รุด รุดรุดปุ๊บ รุดปุ๊บ
อืม
โอ้ยผัวตีกระบาลแล้วมั้งกระวางชี
อืม
โอ้ย
โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าประมาณนี้เนี่ย
อืม
เอ้เพื่อนส่งลงกลุ่ม
อ๋อ
นี่M4อีกบอกหนึ่ง
I got supplies.
ใครมีแม็กดำแม็กเทพ
ไปหาอยู่นี่พี่
โอ้ยกว่าหนึ่งตายแล้ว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  ปอมแปมปอมแปมพี่จะซ้อมไว้นะ ถ้าเล่นเจอกันเมื่อไหร่พี่ว่าปอมแปมปอมแปมเนี่ยมาใกล้ๆพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่แบกเองปอมแปมก็เออ ตามน้ำเลยนะโอเคป่ะ
โอเคโอเค
ซ้อมซ้อมซ้อมพี่ซ้อม
เกินการไหม
ซ้อมซ้อม เพราะว่าเขาไม่รู้จักกันไงเออ
ก็ไรดีเลย
เขารู้จักกันไงพี่ ดูอาการคนเฉยๆนี่แหละ หมั่นไส้ หมั่นไส้พี่หมั่นไส้ เมื่อกี้เขาก็ขอมาเล่นด้วย ไม่ให้เล่นบอกว่าตีเต็ม ดีนะไม่บอก มีคนแบกแล้ว
เดี๋ยวโซนมาลงห้องว่ะ
กระสุนเขียวพร้อมแม็ก
ไปในโกดังนะ
I got supplies.
พร้อมของแต่งพร้อมแม็กดำ
โอ้โหโอ้แจ๋วแจ๋ว
อยากได้แต่สไนป์
ใช้มินิอยู่นี่
โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้อิ่มแม็กดำใช่ไหมแม็กดำอยู่ไหน
ปืนอะไรนะพี่
มินิมินิ
ออมินิ
พี่ทำไมผมไม่เห็นแม็กดำอ่ะ
โอ้ยผมวางไปหมดเลยแม็กดำทั้งคอมเพน เนี่ยเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้วเนี่ย
แม็กดำหายแม็กดำหาย
เดดโซน เดดโซน น้องน้องน้องไม่บาปแน่นอนน้องไม่บาปน้องไม่บาป
น้องทำบุญบ่อยปะ
น้องจะยืนเต้นอยู่ตรงนี้เลยใช่ น้องจะเดินเต้นอยู่ตรงนี้น้องไม่บาป นะ
คนบาป
เฮีย
ลงให้ดูหน่อยนะ
เอียอะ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 
ลงให้ดูหน่อยนะ
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
อืม นี่
เสียงดัง
อืม
ดังปัดปัดปัด
คือลองเป็นมา
โอ้
นี่ไงถ้ามันได้ไงพี่ ใช่ไหม
หมอลำซิ่งไหม
แอวลั่นปัดลั่นปัดนานเห็นไหม
พี่ดอยเดือนหน้าต้องมาหาผมแล้วแหละผมว่า
อยู่ลาวจริงหรือเปล่าเนี่ยอยู่เมืองอะไรถามหน่อย
แชร์ location มาเลยเดี๋ยวสร้างไลน์กลุ่มมาแชร์
จริง
location มาลงไลน์กลุ่มมา
โอ้
สร้างไลน์กลุ่มมา
จริง
อยู่เมืองอะไรเอาถามหน่อย
ดีจ้า สาวเล่าใจคิดบาปหัวใจอ้ายที่น้อ
บ่แม่นดอก คนบ้านเฮาเหรอเนี่ย
บ้านหน้ามีรถบ้านหน้ามีรถไปเอารถก่อนปะ
Watch out!
เมื่อกี้ไม่มีรถหรอก
มองไงพี่
ผมมองเห็นผมใช้เปิดเนี่ยมีรถสีขาวอยู่อะดาเซียสีขาว
แต่แม่นลาวอีหลีบ่เว้าเราบ่เว้าสัตว์ปานนี้เด้
ใช้
เข้าใจบ่
ใช้
ลาวลาวจ้า
ใช้โปรมองอยู่
อยู่ที่ช่องเม็กคอยอ้ายที่ช่องเม็ก
เนี่ย
ต้องเมกอยู่ไสสกล มันโขงเจียมนี่หว่า
ไปอุบล อุบลอุบลโขงเจียมแม่นแล้วจ้า
อ๋อตรงโขงเจียมนะครับถ้าตรงโขงเจียมมองข้ามแม่น้ำโขงไปก็เป็นฝั่งลาวเลย
โอ้ โอ้โหวงกินแล้ว เออ
อุบล
พี่น้องไม่มียาพี่ น้องจะวิ่งก่อนนะมารับน้องนะ
เออพี่ เอาเร็วขึ้นรถ เร็วกว่าหัน
ขึ้นป่าขึ้นเขา มาขึ้นเราหน่อยสิ เอ้ย
แต่สไนมั่นเลยตามนี้ว่า ด้วยผมอยากได้ AW ภารกิจ AW
อยากได้ AW ต้องไปล่าเราต้องไปกลางวงอ่ะ ไปดิ นี่11 คนเอง
โอ้ย M10 โอม16 M16 น้องจะได้ไหมอะ
กระตุกแห้ง
น้องว่าไม่น่าจะได้ละ
เรา RP เท่าไหร่ละ
ตามผมเหรอ
เนี่ยไอ้น้องน้องน้องเนี่ยอัพน้องอัพ RP เท่าไหร่แล้ว
น้องอะไรนะ
85มั้ง
โอ้โหจะทันปะเนี่ย
ไม่ถึง100หรอก
ถ้าเกิดว่า
ผมอ่านดูมันอะไรน้องป้อมป้อมใหญ่
ถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่พี่ตั้งนานเนี่ย RP 100ไปนานแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรซีซั่นหน้าก็ได้พี่
เออไปดูไปเมืองนั่นว่าเฟอร์รี่เลยไหมกลางวงเลยไหม
ควันมันหายแล้วนะพี่ airdrop นะ
ตรงไหน
ควันมันหายแล้วไม่เข้าดีกว่า
เอาล่ะเราก็ไม่อยู่กลางวงแล้วไงมันอยู่ในวงเนาะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยข้างหน้ารถ
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มี
อย่าจอดอย่าจอด
ข้างหน้ารถ
คนเอาไปแล้ว
มีรถด้านหน้ามีรถด้านหน้าคันหนึ่งมีรถด้านหน้าไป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 
มีคนเอาแล้ว
เข้าที่เดียวกันเลย
mark เหลืองก่อนพี่ไป mark เหลืองก่อน ขวานู่นขวานู่นขวายาวขวายาว
เฮ้ย นู่นขวาก็มีขวาก็มีคันหนึ่งพี่ ผมยิงก่อนแล้ว
เฮ้ย
ขวามันกำลังมา
มันนำละ
จอดวะพี่ ระวังขวามีนะ รถมันชนพี่มันลงละ ทนายยิงเลย ผมดูขวาให้ เดี๋ยวเสียว เดี๋ยวพี่ผมเปลี่ยนเป็นเน็ตซิมแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าอ่ะพี่
โอ้ยขวามาพอดีสัตว์เอ้ย ยิงได้ง่ายๆเลยเนี่ยเดี๋ยว ผม reload อยู่ ผมเปลี่ยนเป็นเน็ตซิม
น็อกแน่นอนน้อง
แม่งไม่น็อกว่ะ
อุ้ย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 โดนว่ะพี่ พี่ศักดิ์ผมโดน
ใครชุบก่อนชุบก่อนเดี๋ยวผมค้ำให้
กำลังพี่กำลัง
น้องน้องน้อง น้องปั๊มยาอยู่นะน้องไม่มียา
ซ้ายขวา
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงน้อง
ซ้ายน่าจะยิงเราไม่ได้หรอกมันอยู่ไกล
เมากับพี่ เมากับพี่มาเมากับพี่มา
อย่าบ่มีอย่าบ่มี
เดี๋ยว เมากับพี่มาเร็วเร็วเร็ว
น้องออกไม่ได้แล้วมันเล็งน้องอยู่
ไปเก็บรถนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะ ทิ้งไว้คนละ
นะมันเล็งน้องอยู่
เฮ้ยโดน
มาแล้วมันอ้อมน้องแล้ว
Marked a location.
เดี๋ยวพี่ปูสมองให้ คานตามสมองมา คาน
อู้ยางคมพี่
ตามสมองมา
ขวายางคมเลย
โอเค
แต่ในน่าจัดการมันนิ่งไหม
มาน้องมาคานน้องมาคานน้องมาคานอยู่
พี่ศักดิ์ชนน่าจะยิงได้
เอาเนี่ยอะไรอะเอาผมไปเล่นนะ ต่อ
น้องมาอยู่กับพี่เนี่ยมา เนี่ยมาอยู่กับพี่เนี่ย ใครเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยสายยิงมาสายยิงมา AW เด้อ
ซ้ายไกลๆนู่นเลยขวาไกลๆนู่นเลย
ใครเอาอัน
น้องไม่มียาน้องไม่มียา
สาย AW พี่
ก็อย่า เอาไป ให้หมดเลย จะเอาอะไรอีก
โอเค
เอาใจเอานี่ไป
อุ้ย
เมื่อมันยิงมาจากไหนวะตรงเกาะ
ต้องหมอบอะพี่
เหรอวะยิงมาจากตรงเกาะได้ไงวะ
เกาะพี่เกาะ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 
เออ
เราเล่นยากว่ะพี่ บอกเลยเราเล่นยาก
ด้านบนเลยบนสูงสุดเลยพี่เห็นไหม เนี่ย
Watch out!
เออ
เอารถออกดีกว่าไหม
เออทำมองเอารถออกปะ
ถอยมาถอยมาถอยมา เล่นยากเล่นยากเล่นยาก
อัดนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปต่ำกับสายป่ะ ต่ำกับทางสายเนี่ย
เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ขอสายชาติก่อนเดี๋ยวกำลังมั่นวะเฮ้ย มีด้านหน้ามีด้านหน้ามีคันหนึ่ง
ข้างหน้ามี
Marked a location.
จอ
ไม่เห็นว่ะพี่
มันจอดรถแล้วมันวิ่งลงไปข้างล่างวะ
ได้ปะ
คิดเนินข้างหน้าได้นี่แจ่มเลย
เดี๋ยว เราเช็คตรงนี้ก่อนพี่เดี๋ยวมันจะเข้ามาไอ้บ้านหลังนั้นมันจะเข้ามาทางนี้มันจะมาเข้ามาฝั่งนี้พี่
Marked a location.
ไปซ้ายแล้ว
โอ้แม่ง300กว่าปิงทำไปได้ไงวะ
ผม100 กว่าแล้วเนี่ย
ที่ซ้ายข้างหลังผม mark มีตัวเข้ามา
ยิงเลย